กินเหรอ น้ำเสียงของหลินตงสงบนิ่งเหมือนบทสนทนาสบายสบายระหว่างเพื่อน แต่เสี่ยวปาและแทงรีบลุกขึ้นจากกำแพง ยืดหลังตรงเหมือนนักเรียนประถมที่ถูกทำโทษให้ไปยืนเข้ามุม ระหว่างนั้นแทงก็เอามือไพโล่หลังแล้ว แอบทิ้งแมลงในมือลงบนพื้นอย่างเงียบๆ จากนั้นเขาก็ยิ้มแย่ๆแล้วพูดอย่างโง่เขลา อีอีอีท่านหัวหน้าเสี่ยวปาเป็นคนให้ข้ามาเองจริงๆ แล้วข้าไม่อยากกินมันเลยสักนิด หืม เสี่ยวปาหันไปมองเขาอย่างพูดไม่ออก และรำคาญเล็กน้อยในเวลาเดียวกัน เล็บแหลมคมของเขาจิกลงไปที่เอวของแท้งดัง ปึ๊ก ในใจก็ได้แต่สาปแช่งแกนี่มันเลวจริงๆ แต่แท้งเป็นพวกหนังหนาไม่เจ็บเลยสักนิดไม่กลัวน้ำร้อนลวก และไม่เจ็บหนักจากการข่วนของเสี่ยวปา เขายังคงมีรอยยิ้มโง่ๆบนใบหน้า หลินตงไม่ได้ตำหนิเขามากนัก ข้าจะออกไปข้างนอกสักพัก พวกเจ้าดูแลบ้านให้ดี โอ้ได้ขอรับ แทงและเสี่ยวปาตอบรับ แต่พวกเขาก็สงสัยเล็กน้อยว่า หัวหน้าจะไปทำอะไร ถ้าเขาจะไปล่าสัตว์ จะพาพวกเขาไปด้วยได้ไหม แต่พวกเขาทำผิดไปแล้ว จึงไม่กล้าถามอะไรอีกในตอนนี้ หลินตงมองซากศพทั้งสองอย่างเย็นชา พวกเจ้าชอบกินแมลงไม่ใช่เหรอ จัดการแมลงรอบๆตึกให้หมดก่อน ข้ากลับมาข้าไม่อยากเห็นแม้แต่ตัวเดียว อือฮึซากศพทั้งสองพยักหน้าซ้ำๆเหมือนลูกไก่จิกข้าว หลินตงออกจากอาคาร เขาดูดซับผลึกวิญญาณทั้งห้าไปแล้ว ดังนั้นเขาจึงคิดที่จะออกไปดูว่า เขาจะได้พบกับผู้โชคดี และล่าผลึกวิญญาณเพิ่มอีกสัก2-3อันหรือไม่ นอกจากนี้ยังต้องตรวจสอบเรื่องการโจมตีของหนู และการก่อกวนของซอมบี้ด้วย เนื่องจากสถานการณ์เฉพาะยังไม่ชัดเจน หลินตงจึงไม่ได้วางแผนที่จะนำพี่น้องซอมบี้นับพันไปด้วย เพราะมันจะสะดวกกว่าสำหรับเขาในการซ่อนตัว หากเขาพบกับอันตราย เขตแดนซอมบี้จะคลี่ออก และเขาสามารถโจมตีหรือเลือกที่จะล่าถอยเข้าออกได้อย่างอิสระ แต่พวกลูกน้องทำอย่างนั้นไม่ได้ หากพวกเขาเจอกับฝูงสัตว์กลายพันธุ์หรือฝูงซอมบี้ศัตรูขนาดใหญ่ พวกเขาจะตกอยู่ในวงล้อมได้ง่าย ถึงตอนนั้นหลินตงก็จะเหลือตัวคนเดียว ยิ่งไปกว่านั้นหลินตงก็พอจะมีแนวคิดเกี่ยวกับเหตุการณ์การโจมตีของหนู และการก่อกวนของซอมบี้อยู่บ้าง เขาเดาว่าพวกมันต้องมาจากบริเวณใกล้เคียง และน่าจะเป็นกองกำลังซอมบี้ที่เขาเจอในสวนสาธารณะในวันนั้น ดังนั้นเขาจึงเดินไปยังสวนสาธารณะ เมื่อวันสิ้นโลกผ่านมาได้1 เดือน ยานพาหนะที่ถูกทิ้งร้างบนท้องถนนก็ขึ้นสนิม และถนนที่เคยพลุกพล่านก็เริ่มมีวัชพืชขึ้น ทั้งเมืองรกร้างและทรุดโทรม สิ่งมีชีวิตเดียวที่เคลื่อนไหวคือ ซอมบี้ บางครั้งพวกมันก็ยืนนิ่ง บางครั้งก็เดินเตร็ดเตร่อย่างไร้จุดหมาย แต่หากมีการเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อย พวกมันก็จะเหมือนถูกกระตุ้นและรีบวิ่งเข้ามาทันที ใบหน้าที่น่าสะพรึงกลัวเสียงคำรามต่ำๆในลำคอ และดวงตาที่กระหายเลือด ล้วนแสดงให้เห็นถึงความปรารถนาอย่างสุดขีดในเนื้อและเลือด เมื่อซอมบี้ป่าเหล่านี้พบกับหลินตง แน่นอนว่าพวกมันจะไม่โจมตีเขา พวกมันอาจจะกลัวโดยสัญชาตญาณและหลีกทางให้เขาด้วยซ้ำ แต่เมื่อหลินตงเดินไปข้างหน้าจำนวนซอมบี้ป่าก็น้อยลงเรื่อยๆ เริ่มมีซากศพปรากฏบนท้องถนนซอมบี้เหล่านี้เต็มไปด้วยเลือด และดูเหมือนถูกรถบรรทุกหนักทับจนกลายเป็น เนื้อบด อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่ฝีมือของมนุษย์ แต่เป็นผลมาจากการเหยียบกันตายของฝูงซอมบี้ขนาดมหึมา ซอมบี้ระดับต่ำไม่มีสติปัญญา และเมื่อพวกมันวิ่งอย่างบ้าคลั่ง พวกมันก็ไม่สนใจอะไรเลย ดังนั้นจึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะมีผู้โชคร้าย2-3ตัวถูกเหยียบตาย และยิ่งฝูงซอมบี้มีขนาดใหญ่เท่าไหร่ ก็ยิ่งมีผู้บาดเจ็บและถูกเหยียบตายโดยอุบัติเหตุมากขึ้นเท่านั้น แมลงวันนับไม่ถ้วนบินวนอยู่รอบๆซากศพที่เน่าเปื่อยในวันสิ้นโลกขนาดของแมลงวันหัวเขียวก็ใหญ่ขึ้นมาก ขนาดเท่าหัวแม่มือและพวกมันก็ส่งเสียงหึ่งหึ่งที่ทำให้คนรู้สึกหงุดหงิด ในเวลานี้หลินตงได้มาถึงอาณาเขตของราชาซากศพตนอื่นแล้ว มีขนและมูลหนูดำจำนวนมากกระจัดกระจายอยู่บนท้องถนน ซึ่งทำให้ผู้คนรู้สึกขยะแขยงอย่างยิ่ง หลินตงจินตนาการภาพออกแล้ว ตอนนี้ต้องมีหนูนับหมื่นตัวซุ่มซ่อนอยู่ในท่อระบายน้ำใต้เท้าของเราอย่างแน่นอน พวกมันยังคงรักษานิสัยเดิมและออกมาหาอาหารเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น บนท้องฟ้าไม่ไกลนักมีฝูงกาตัวดำสนิท กลุ่มหนึ่งส่งเสียงร้องดังลั่น และบินวนอยู่รอบๆตึกสูง อีกาเป็นสัญลักษณ์ของความตายและโชคร้าย ดูเหมือนพวกมันจะถูกดึงดูดโดยบางสิ่งในอาคาร และแทบจะรอไม่ไหวที่จะเข้าไปข้างใน มีผู้รอดชีวิตอยู่หรือ หลินตงตัดสินใจในใจและเดินไปยังตึกสูง เมื่อเขาเข้าไปใกล้ขึ้น แน่นอนว่าหลินตงได้กลิ่นเลือดและมีคนเป็นๆอยู่ในอาคารจริงๆ แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจก็คือ นอกจากลมหายใจของคนเป็นแล้วยังมีซอมบี้อยู่ด้วย และดูเหมือนว่าพวกเขาจะอาศัยอยู่ในห้องเดียวกัน เกิดอะไรขึ้น หลินตงใช้ความสามารถของเขตแดนซากศพโดยตรงเข้าสู่สภาวะซ่อนตัวผ่านทะลุกำแพง และตรงไปยังชั้นบนสุดของตึกสูง เขาซ่อนตัวอยู่ในความว่างเปล่าและคนภายนอกมองไม่เห็น ในโลกวันสิ้นโลกที่เต็มไปด้วยอันตรายนี้ การล่องหนถือเป็นทักษะวิเศษอย่างแน่นอน แต่สภาวะซ่อนตัวของหลินตงก็มีข้อเสียคือ เขาไม่สามารถโจมตีได้ในขณะที่ซ่อนตัวอยู่ หากเขาโจมตีผู้อื่น ตัวตนที่แท้จริงของเขาจะถูกเปิดเผย หลินตงตรงไปยังชั้นที่ 18 เขาสัมผัสได้ว่ามีมนุษย์4คนและซอมบี้1ตัวอยู่ในห้องตรงหน้าเขา ด้วยความอยากรู้เล็กน้อยหลินตงจึงผ่านกำแพงเข้าไปอีกครั้ง ห้องแรกที่เขาเข้าไปคือห้องนอนเล็กๆคับแคบภาพภายในน่าตกใจ มีคราบเลือดอยู่ทั่วผนังและพื้น กลิ่นคาวฉุนรุนแรง และเสียงโซ่เหล็กเสียดสีกันก็ดังเข้ามาในหูของเขา หลินตงหันไปเห็นซอมบี้หญิงถูกมัดมือไว้กับหัวเตียง เธอกำลังกรีดร้องและพยายามดิ้นให้หลุดจากโซ่ ตรงข้ามกันนั้นมีชายมนุษย์คนหนึ่งตาเล็กและริมฝีปากหนากำลังจ้องมองซอมบี้หญิงด้วยสายตาเหม่อลอย อิงอิงเทพธิดาของผม ถึงแม้คุณจะกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ผมก็จะยังรักษาสัญญาและดูแลคุณไปตลอดชีวิต จำได้ไหม ผมเคยบอกว่าไม่ว่าคุณจะเป็นอะไร ความรักของผมที่มีต่อคุณจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ฮีฮีซอมบี้หญิงคำรามใส่ชายคนนั้นดูดุร้ายอย่างยิ่งน้ำลายไหลย้อยจากมุมปากจนเป็นสาย ชายหนุ่มริมฝีปากหนาดูเหมือนจะชินกับมันแล้ว เขายิ้มจนตาหยี คุณยังเหมือนเดิมเลยชอบใจร้ายกับผม ผมตามจีบคุณมา10 ปี ตั้งแต่มัธยมต้นจนถึงมหาวิทยาลัย ตื่นแต่เช้าทุกวันเพื่อเอาอาหารเช้ามาให้คุณ ตอนที่คุณอยู่กับแฟนของคุณ ผมก็ต้องซื้อมา2 ชุด แต่คุณไม่เคยชายตามองค์ ผมเลยแถมยังด่าผมแบบนี้บ่อยๆ ให้ตายเถอะ หลินตงอุทานในใจว้าว และคิดกับตัวเองว่ายังมีคนที่ยอมเป็นเบี้ยล่างขนาดนี้อีกเหรอ เมื่อไหร่ก็ตามที่เฟยหยางหยางเห็นเขา เขาจะยื่นบุหรี่ให้ แต่ขณะที่เขาพูดด้วยริมฝีปากหนาๆนั้น ใบหน้าของเขากลับดูหวานชื่น ในที่สุดตอนนี้คุณก็อยู่กับผมแล้ว ผมสามารถปกป้องคุณได้เสมอ แม้ว่าโลกจะแตกสลายก็ตามอิงอิงที่รัก หิวไหมครับ ผมจะไปทำอาหารให้คุณนะ พูดจบเขาก็หันหลังกลับเปิดประตูแล้วเดินออกจากห้องไป หลินตงตามไปทันที เนื่องจากอยู่ในโหมดล่องหนชายคนนั้นจึงมองไม่เห็นหลินตงเลย หลินตงสัมผัสได้แล้วว่าชายริมฝีปากหนามีเลือดและพลังงานมากมาย เกินกว่าคนธรรมดาทั่วไป เขาคือผู้ปลุกพลังจริงๆ ชายริมฝีปากหนามาถึงอีกห้องหนึ่ง หลังจากเปิดประตูเข้าไปข้างในมีชาย3คน แต่พวกเขาถูกมัดมือมัดเท้า และปากก็ถูกปิดด้วยเทป พวกเขาจึงทำได้เพียงส่งเสียงอู้อี้เท่านั้น เมื่อเห็นชายริมฝีปากหนาในตอนนี้ ทั้งสามคนก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและบิดตัวอย่างรุนแรง แต่เนื่องจากถูกมัดไว้แน่นมากจึงไม่มีประโยชน์ เขายิ้มด้วยริมฝีปากหนาและตาหยี มองพวกเขาไปทีละคน ไหนดูซิวันนี้ใครจะได้รับเกียรติเป็นอาหารเย็นให้ที่รักของผม อิงอิง ทั้งสามคนดูหวาดกลัว เพราะพวกเขารู้ว่าชายคนนี้เป็นคนวิปริต และต้องการเอาพวกเขาไปให้ซอมบี้กิน คนหนึ่งกำลังสั่นและพยายามหดตัว ปากหนาเห็นดังนั้น โอเค นั่นแหละคุณ อะ วูวูเครื่องหมายตัวหนอน วูวูวู เครื่องหมายตัวหนอน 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 เพราะปากของชายหนุ่มถูกปิดเขาจึงทำได้เพียงส่งเสียงคราง ปากหนาก้าวไปข้างหน้าคว้าท้ายทอยของเขายกเขาขึ้นเหมือนไก่ จากนั้นก็หันหลังและเดินออกไป ไม่ว่าชายหนุ่มจะดิ้นรนแค่ไหนก็ไร้ประโยชน์ เขามองดูตัวเองใกล้ห้องซอมบี้มากขึ้นเรื่อยๆ และหัวใจของเขาก็จมดิ่งลงสู่ก้นบึ้ง เมื่อประตูเปิดออกกลิ่นเลือดแรงๆก็พุ่งออกมา ซอมบี้หญิงข้างในดูตื่นเต้น และส่งเสียงคำรามเป็นชุด ดูสิอิงอิงที่รักของผมมีความสุขแค่ไหน ปากหนาและดวงตาแสดงความชื่นชม วูวูวูเครื่องหมายตัวหนอน เครื่องหมายตัวหนอน เครื่องหมายตัวหนอน เมื่อเห็นดังนั้นชายหนุ่มก็กลัวมาก จนเริ่มร้องไห้และมีเสียงครางออกมาจากปากของเขา ปากหนาฉีกเทปที่ปากของเขาออก ทำไม มีคำพูดสุดท้ายไหม วูวูวูเครื่องหมายตัวหนอน เครื่องหมายตัวหนอน ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะ ผมไม่อยากตายจริงๆ วูวูเครื่องหมายตัวหนอน เครื่องหมายตัวหนอน ชายหนุ่มอ้อนวอนทั้งน้ำตา ปากหนาส่ายหน้า คุณควรจะได้รับเกียรติที่ได้เป็นพยานความรักระหว่างอิงอิงกับผม เขาอุ้มชายหนุ่มและเดินตรงไปยังซอมบี้ทีละก้าว ดูเหมือนว่าชายหนุ่มกำลังจะถูกซอมบี้ฆ่า แต่ในขณะนี้ จู่ๆก็มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นข้างหลังทั้งสองคน หลินตงไม่ต้องการอ่านต่อ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่มีค่าสำหรับเขา สิ่งเดียวที่มีค่าคือผลึกวิญญาณในหัวของปากหนา เขาวางแผนที่จะฆ่าเขาโดยตรงเอาผลึกวิญญาณแล้วจากไป แต่ปากหนาของเขามีความรู้สึกไวมาก ทันทีที่หลินตงปรากฏตัวเขาก็สังเกตเห็น และหันกลับไปมอง ทำไมถึงมีคนอื่นอีก เขามาจากไหน แต่เมื่อหลินตงปรากฏตัวซอมบี้หญิงก็เงียบลง กระทันหันเธอรู้สึกถึงแรงกดดันจากราชาซอมบี้ และสีหน้าดุร้ายของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีหน้าเคารพและยอมจำนน นี่ เมื่อเห็นดังนั้นปากหนาก็ขมวดคิ้วลึกขึ้นเรื่อยๆ เขานึกถึงเทพธิดาที่เขาตามจีบมาก และปฏิบัติต่อด้วยความเคารพอย่างสูง ตอนนี้เธอกำลังหมอบคลานอยู่ต่อหน้าคนอื่น ความรู้สึกอิจฉาริษยาอย่างรุนแรงแผ่ซ่านไปทั่วอากาศ ตอนนี้ฉันตื่นแล้ว คนอย่างแกสมควรตาย ชายปากหนาคำราม หลินตงมองเขาบางที อาจเป็นเพราะวันสิ้นโลก และการกดขี่ที่ยาวนานทำให้หัวใจของชายคนนี้บิดเบี้ยว ฉันไม่รู้ว่าจะกลืนแกนคริสตัลของเขาได้อย่างไร มันจะส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของฉันหรือไม่ เมื่อชายที่ถูกมัดเห็นหลินตง เขาก็ดูเหมือนจะเห็นความหวังอีกครั้ง พี่ชายได้โปรดช่วยผมด้วย ไอ้คนนี้มันวิปริตและต้องการเอาผมไปให้ซอมบี้กิน โอ้ หลินตงไม่สนใจ คนวิปริตมีอะไรผิด ฉันเป็นซอมบี้ เขามีริมฝีปากหนาและใบหน้าที่ดุร้าย แสงสีแดงจางๆปกคลุมมือของเขา และออร่าของเขาก็แข็งแกร่งขึ้น เห็นได้ชัดว่าเขาเป็นผู้ปลุกพลังที่มีร่างกายแข็งแกร่งขึ้นบางส่วน ให้ฉันแสดงให้คุณเห็นพลังของผู้ปลุกพลัง เขายื่นมือที่กลายพันธุ์ออกมาและพุ่งเข้าใส่หลินตงด้วยความเร็วที่สูงมาก แต่ในสายตาของหลินตง มันก็แค่ธรรมดาด้วยความคิดอาณาเขตของราชาศพก็เปิดออก แรงกดดันอันมหาศาลแผ่ขยายไปทุกทิศทาง ริมฝีปากหนาของเขาก็ถูกปกคลุมทันที และร่างกายของเขาก็แข็งทื่อกระทันหัน ราวกับหยุดนิ่ง และเขาก็ยืนนิ่งอยู่กับที่ เพราะหลินตงดูดซับแกนคริสตัล5 เม็ด อาณาเขตศพจึงทรงพลังยิ่งขึ้น ผู้ปลุกพลังทั่วไปแทบจะไม่สามารถก้าวได้ แม้แต่ก้าวเดียวในอาณาเขตศพ ริมฝีปากหนาของเขาเหมือนกำลังแบกภูเขาไว้บนหลัง และขาของเขาก็สั่นในสายตาของเขา ทุกสิ่งรอบตัวเป็นสีแดงเลือด ราวกับว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับภูเขาศพและทะเลเลือด และหลินตงคือเจ้านายที่ยืนอยู่บนยอดเขา เป็นไปได้ยังไง ดวงตาของปากหนาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านมากขึ้นเรื่อยๆ ปกติแล้วเขาเป็นคนควบคุมชีวิตของคนอื่น และภาคภูมิใจในการเป็นผู้ปลุกพลัง แต่ตอนนี้เมื่อเผชิญหน้ากับชายตรงหน้า เขาไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้กลับเลย หลินตงไม่สนใจเรื่องนั้น และเดินตรงไปยังเขาทีละก้าว ริมฝีปากหนาสัมผัสได้ถึงลมหายใจแห่งความตาย ราวกับว่าเทพแห่งความตายกำลังใกล้เข้ามา เขารู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นเขาจึงใช้กำลังทั้งหมด ค่อยๆหันศีรษะเหมือนหุ่นเชิด และจ้องมองซอมบี้หญิงอย่างหลงไหล ถ้าคุณไม่สามารถต้านทานความตายได้ งั้นให้ผมมองคุณเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ผมจะตาย นี่คือความคิดสุดท้ายของปากหนา นิ้วเรียวยาวของหลินตงได้แทงเข้าไปในสมองของเขาแล้ว ทะลุกะโหลกศีรษะโดยตรงและควักแกนคริสตัลออกมา ชายหนุ่มหมดสติไปกระทันหัน ทุกอย่างมืดมิดไปหมดก่อนที่เขาจะล้มลงกับพื้น ตายไปแบบนั้นเลยเหรอ ชายที่อยู่ข้างๆตกตะลึง เขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาแค่เห็นหลินตงเดินเข้าไปใกล้ปากหนาและฆ่าเขาได้อย่างง่ายดาย พี่ชายแข็งแกร่งมาก มาเลยมาช่วยผมด้วยช่วยผมแก้เชือกด้วย แต่หลินตงเหลือบมองเขาไม่แยแสเลย คุณบอกว่าจะช่วยเขาเหรอ เฮ้ คุณ ชายหนุ่มเข้าใจความหมายของเขา และหัวใจของเขาที่เคยเห็นความหวังก็จมดิ่งลงสู่ห้วงเหวอีกครั้ง ในขณะนี้ จากหน้าต่างห้องนอนมีเสียงปีกกระพือ อีกาตัวใหญ่ลงจอดบนระเบียง อีกาสูงประมาณ1 เมตร มีดวงตาสีแดงคู่หนึ่ง และขนสีดำสนิทที่ดูเหมือนมีดสั้น เห็นได้ชัดว่ามันถูกดึงดูดด้วยกลิ่นเลือด ดวงตาสีแดงคู่หนึ่ง จ้องมองตรงเข้าไปในบ้านผ่านช่องว่างในราวกันตกโลหะผสม ฉันอยากกินฉันอยากกินได้ โปรดเปิดให้ฉันด้วย ขอบคุณ โอ้ หลินตงดูประหลาดใจเขาไม่คิดว่าอีกาตัวนี้จะพูดภาษามนุษย์ได้ เขาไม่รู้ว่ามันเป็นลูกผสมของนกขุนทองหรืออะไร และมันก็สุภาพมาก หลินตงมองไปที่ศพปากหนาบนพื้นมันจะไม่มีประโยชน์สำหรับเขาอยู่แล้ว ด้วยความอยากรู้อยากเห็นหลินตงเดินไปที่หน้าต่างและผลักราวกันตกโลหะผสมออกด้วยมือทั้งสองข้าง ขอบคุณขอบคุณ อีกาสีดำสนิทก็ทุบกระจกทันทีพุ่งเข้าไปในบ้านโดยตรงและเริ่มกินศพปากหนา ปากของมันแหลมคมมาก เหมือนมีดตัดประตูมันกัดแขนปากหนาขาดในคำเดียวแล้วก็กลืนลงไปทั้งตัว พวกมันกินจนไม่เหลือแม้แต่กระดูก มันน่ากลัวมาก ชายที่อยู่ข้างๆหวาดกลัว เขาไม่คิดว่าในนอกจากซอมบี้แล้ว จะมีสัตว์ประหลาดแบบนี้ในวันสิ้นโลก แม้ว่าอีกาจะไม่ใหญ่แต่ก็โลภมาก ศพปากหนา มันถูกกินจนหมดอย่างรวดเร็ว และยังคงรู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย จากนั้นดวงตาสีแดงของอีกาก็เริ่มมองไปที่ชายที่ถูกมัดอยู่ข้างๆ แต่ดูเหมือนว่าหลินตงจะอยู่ด้วย ดังนั้นมันจึงรู้สึกอายเล็กน้อยที่จะเข้าไปกิน มันถามด้วยเสียงนกที่เป็นเอกลักษณ์ของมัน ฉันยังไม่อิ่มกินเขาได้อีกไหม กินถ้าอยาก หลินตงกล่าวว่าไม่เป็นไร อีกาบยักหน้าจริงๆ แสดงความขอบคุณเล็กน้อย ขอบคุณขอบคุณที่ไม่กินเนื้อเองและให้ฉัน คุณเป็นคนดีจริงๆ ไม่เป็นไร หลินตงกล่าว ในเวลานี้ชายที่อยู่ข้างๆ พวกเขาเมื่อได้ยินการสนทนาระหว่างทั้งสองคน เขาก็สับสนไปหมดแล้ว นี่คือคนดีเหรอ คุณสุภาพเหรอ?